ครับพี่น้องครับ
อีกหนองหนึ่งของคุณพ่อประชันนะครับวันที่ 9อยู่บ้านหนองอีคู่พี่น้องเนาะ
นาทีระทึกใจก็ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 ของเดือนเมษายน
พอดาว บ่ค่อยได้จัดหนองกับบ่ค่อยถึงบ่ค่อยได้ไปน้ำบันไดพี่น้องก็ได้บ่ค่อยหูจัก
วันที่ 6 ของเดือนเมษายนเป็นวันสำคัญยังไง
ไปติวก็บ่ค่อย
คือวันที่ 6 เมษายนเนี่ย
ได้มารับมาพี่น้องเนาะกับประกาศจำที่หูจักพี่น้องเนาะ
ก็ถือว่าเป็นวันจักรีซึ่งตรงกับวันที่ 6 เมษายนของทุกปีนะครับ
วันที่ 17ฝาเหลืองท่านเจ้ามีเวลาเด้อไปติวอยู่รถพ่อดาวพุ่น
เป็นวันที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระ
เอายางไปเน็บไว้หน้ารถให้เพิ่นแน่
พุทธยอดฟ้าจุฬาโลก มหาราช
เฮาประกาศแล้วเฮาก็คือเฮาไปติวบ่ได้ก็เน็บไว้เน็บไว้
ปฐมบรมราชวงศ์จักรี
เพิ่นก็สิได้ฮู้จัก
เสด็จปราบ ดาภิเษก
ท่านประกาศแล้วก็แล้วได้เลยครับบ่ต้องเรียกใส่ไว้
ขึ้นครองราชย์ เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงสถาปนา
นะครับก็เฮา
กรุงเทพมหานคร
พ่อดาวนะครับเพราะว่าพ่อดาว
เป็นเมืองหลวงของประเทศไทย
พยายามนะครับ
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ
ทำความเรียบร้อยว่าเฮาเคลียร์กันได้
เป็นวันสำคัญของไทยอีกหนึ่งวันนะครับเป็นวันหยุด
ก็สิบ่แน่พี่น้องเนาะ เนี่ยบ่แน่เพราะว่า มันมาเบิ่งทีเบิ่งทาง
ของทาง ข้าราชการ
ทีมงานนะครับสำหรับผู้รับเหมาเพิ่
เจ้าพนักงาน ของรัฐนะฮะ
นมา
ถือว่าเป็นวันสำคัญ
หอดมาถึงเพิ่นกำลังยามเบิ่งพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังยามเบิ่งต่างอยู่ว่า
หลายคนก็เป็นวันหยุดนะครับอ้าวใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วแหแรกจะเป็นยังไง
พี่น้องเฮาได้ร่วมด้วยช่วยกันไป ไปว่าเฮา
เดี๋ยวมาชมกันเดี๋ยวคอยลุ้นกัน
เรียกกันไปเพิ่นจังสิเปิดงานพี่น้องเนาะพยาบาลบ่ดีคือยงบ้าน
ใครจะเปิดก่อน
เพื่อมันเถอะพี่น้องเนาะ
เอาแล้ว
ถามหาพยาบาลแล้วไปเกี่ยวหญ้าให้งัวอยู่บัดนะโอ้
เริ่มลุกขึ้นแล้ว ลุกขึ้นยืน
เยี่ยนเนี่ยมันกับว่าถ่าล่ะพี่น้องเนาะ ท่านบ่ถ่าว่านก่อน
อินซูลินคงหลั่งทั่วร่างแล้วล่ะเซียนแหทุกท่านเนี่ย <laughs>
หมอลำพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ คนมาตึกแหตึก
เอาแล้ว
บ้านแหนี่เพราะมันคนขี้ได้เลยพี่น้องเนาะมีแต่คนเรียก
พร้อมแล้วกรรมการพร้อมหรือยัง
ครับรถแต่ละคันจังซี่นะ
เซียนแหพร้อมแล้ว เซียนแหพร้อมแล้ว นี่ทีมงานจากทางโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามก็มาด้วยนะครับ มาร่วมสนุกกัน
มาอยู่ดิ ราคาเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูทางนี้มั่ง ทางนี้เป็นยังไงทางนี้พร้อมหรือยัง หนองนี้มันจะเป็นโค้งๆหน่อยอะครับ <coughs> แต่ อีกทางด้านหนึ่ง
ครับ ทีมงานเทียนหม่ำนะครับ
ทางด้านทิศใต้
โทรมาว่าอุ้ยพ่อเรื่องหนองของลูกกติพนะ
มันจะย้อนแสง นะฮะ อ๋อฝั่งนี้ก็หนาแน่นเหมือนกันนะครับ
วันที่ 15 เด้อพี่น้องเด้อนะครับบ้าน
แต่รู้สึกทางด้านนี้น้ำจะตื้นหน่อย
หนองศิริราชครับหรือบ้านหมักหญ้าพี่น้องเนาะ อยู่อำเภอเชียงยืนพี่น้องเนาะอยู่ในเขตเทศบาลเชียงยืนพี่น้องเนาะ
ส่วนฝั่งทางด้านนี้ น้ำก็จะลึก
วันที่15ราคา 2 ปีพี่น้องเนาะหนองเงี้ยก็นี่อีกเท่านึงพี่น้อง
ตรงนี้จะเป็ นหนองน้ำเก่าช่วงนี้
หนองเงี้ยก็นี่เท่านึง
จะมีความลึกกว่าทางด้านโน้น
ราคาก็2 ปี 2 ปีหมายถึงว่าบัตรบัง200พี่น้องเนาะบัตรแพ้
ใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
400 แขกแกมาแต่บ้านก็ได้มาจ้างขี่คือพญายเดียนคือพญายรุ่นว่านั่นน่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นพี่น้อง
โอ้ยแต่โลกแก่ที่พ่อดาวเนี่ยใส่ได้ตลอดปะนะ งั้นพี่รุ่นบ่ได้เสีย ผมอยู่กับต้นนี่ เห็นบ่